ถอดมา มีธงกฐินค่ะ มีธงกฐินให้คุณเราได้ธงกฐินนี่เดือนเอามาจากกรุงเทพค่ะ เดินถวาย ถ้าไปละตะวาตะวาทุกคนจะได้เป็นที่ระลึกแล้วธงกฐิน
เอออืมอืม
เทพมีอะไรธงกฐินเป็นที่ระลึก
ไอพอดไอพอด ไหนแม่ไปใส่ละแม่
เดินเอามาทุกปีค่ะธงกฐินเอาไว้เป็นที่ระลึก
อันนี้แม่ไปทำฮะพอดอันนี้ไอพอด ว่า
แต่ว่าปีนี้ลืมค่ะ
อันนี้แพทบ่ได้ ไอพีทอันนี้พอดบ่ได้
ครับก่อนครับก่อน
เอามาทุกปีทุกปีธงกฐินนะค่ะเด้อผู้ใดไม่เห็นบุญจะได้ธงกฐินเป็นที่ระลึกไปเด้อ
นี่ไงอ่ะ ขั้นเขียว มาทำโรงทานบ่ฮะ
อ่ามีเต่ามี
ไหนล่ะโรงทานใส่ล่ะ
ตะขาบมีนางฟ้าเนี่ย
บ่บ่ลงยากดอกลงโลดเขียวขั้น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 เขียว
แห้ง บริบูรณ์ภูมิด้วยทรัพย์สลิงคารเนาะ
อารมณ์ดีแท้ปะ
ยังกับ
หืม หืม
ขืนเพียงตาว่าจังไดแม่
หืม โอ้ บ่มีให้
อาธงกฐินพี่อุแจก
อ้าว บ่ให้ก็ดีตัวบ่ให้
อาพี่อา
นะ บ่ให้ก็ดีตัว
สวดก่อน อ่ะเพื่อนว่าสวดก่อนยังแจก